โอเคนะครับ ก็สวัสดีน้องๆทุกคนนะครับ พอดีลืมเมื่อกี้ โอเค วิธีการขึ้นนะครับ ขึ้นข้างบน ง่ายๆเลย มามุมตรงนี้นะครับ ตรงกล่องนะครับ ดูตรงนี้ระหว่างกลางนะครับ ขึ้นไป มันเป็นบั๊กของเกมนะครับ อย่าไปตก อย่า อย่า อย่าไปตกใจ ว่าเออ พี่ทำไมลอยได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็อย่าไปคิดอะไรมากนะครับ พอมาถึงตรงนี้แล้ว กระโดดข้ามไปเลยครับ ฟ้าบ อ่า สวยนะครับ <laughs> มันก็จะมาอยู่ตรงนี้ มันก็จะเหมือนว่าเราลอยได้นะครับ จริงๆแล้วมันเป็นกระจกบางๆแค่นั้นนะครับ มันเป็นแค่กระจกบางๆ กั้นระหว่างกลางเราสองคนนะครับ <laughs> อันนี้ก็พี่ก็ได้มี game pass อะไอ magnet นะครับ ตัวนี้ super magnet มันก็เลยดูดถุงมาให้นะครับ กระตุกใช้ได้เลยนะครับ ก็ได้ฟาร์ม ฟาร์มมาแต่เช้าแล้วแหละ ก็ได้มาสิบหกล้านละแป๊บเดียว เวทพี่ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับ เหลืออยู่สี่อันแค่นั้น เหลือ dark นะครับ กำลังทำอยู่นะครับ enchant นี่ก็อาจจะใช้เวลาแค่แป๊บเดียวนะครับ เอ เอฟ เค ไว้ filling ก็หาทำง่ายๆนะครับ เปิดใส่อะไรมาก็ได้นะครับ มา fill นะครับ ตัวนี้นี่สี่ยาก <laughs> ต้องรอ on เวลารับกล่องยากนะครับ ก็จะเหลือแค่สามอันนะครับ ที่ต้องทำ ตัวนี้ก็แค่ on รอเวลาแค่นั้นนะครับ พี่ก็ได้คิดว่า เอ่อ จะทำให้มันเสร็จก่อนอัปเดตนะครับ จะพยายามทำให้มันเสร็จ Roblox น่าจะมี resource pack ให้ภาพสวยนะครับ ตรงนั้นกองเพชรหมดแล้วอ่ะ ถ้าตรงนั้นกองเพชรหมดเรามาตีกองพวกนี้ดีนะ อ่า ก็ เจ็ดสิบทีก็ยังเหลืออยู่นะครับ ถ้าใครต้องการนะครับ ก็เข้ามา คอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์ชื่อด้วย เออ ไม่งั้นก็แอดมานะครับ แอดมา พิมพ์ชื่อตัวเองนะครับ ว่าตัวเองชื่ออะไรนะครับ ในเกม แอดมาแล้วเดี๋ยวพี่จะไปไล่ นั่ง <laughs> ไปนั่งไล่รับรับแอดนะครับ พอดีมัน หลายคนมันก็แอดมาแหละ แต่พี่ไม่รู้ว่า ใครแอดมาบ้าง พี่ก็อยากรู้นะครับ ว่าใครแอดมา พิมพ์ชื่อตัวเองด้วยนะครับ พี่จะได้รับถูกคนเนาะ ดูถุงเงินสิ ดูถุงเงิน อลังการมาก โคตรเยอะ <laughs> เดี๋ยวรอดูนะครับ ทั้ง ทั้งกองนี้พี่จะได้เพชรสักเท่าไหร่ เพราะว่าพี่ก็ได้ไปหาตัวพวกนี้มา หก เอ็ม กับ สอง เอ็ม เอ็ม หก กับ เอ็ม สอง นะครับ ก็ Royal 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 ทั้งหมดนะครับ อ่า ทั้งหมด ยี่สิบ ตัว พี่ไม่สนใจ แต้มหรอก พี่ต้องการฟาร์ม พี่มันสายฟาร์มอยู่แล้ว ก็อีกห้าวันแล้วนะครับ ที่จะอัปเดตนะครับ ก็ รอดูนะครับว่า สัตว์ใหม่จะมา เยอะแค่ไหนนะ จะดีแค่ไหน damage จะเยอะแค่ไหนนะครับ ก็ต้องรอดูกัน อันนี้ก็ไม่มี spoil มาเลยนะครับ พี่ก็พยายามที่จะหามาให้ดู แต่ มันก็ไม่มี ถุงเงินเยอะเกินจนกระตุกนะครับ แต่ถ้าพี่อยู่ข้างล่าง ตีแล้วเก็บเลย มันก็ได้อยู่นะครับ แต่อันนี้แค่จะมาโชว์ <laughs> ว่ามันเยอะแค่ไหนนะครับ ไอ้กับ กับอีเวนต์ตัวนี้ อีเวนต์คูณสองถุงเงินนะครับ มันเยอะมากนะครับ เดี๋ยวเสร็จกล่องนี้ เราจะลงไปรับถุงนะครับ แล้วก็ล่ำลานะครับ อ่า เยอะพอสมควรแล้วแหละ อ่า เราลงไปรับกันเลย ว่ามาพร้อม เลยฉันเลือกนาย อ่า ปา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 เยอะเกินนะครับ สี่แสนละ ห้าแสน หกแสน เจ็ดแสน แปดแสน เก้าแสน หนึ่งล้าน ก็ฟาร์มไม่ถึงสิบนาทีนะครับ ได้มาล้านแปด เห็นไหม พอถุงเงินหมดแล้วก็หายกระตุกนะครับ ก็หายกระตุกเลยทันทีนะ ถ้าอยู่ข้างล่าง ถ้าพี่อยู่ข้างล่าง มันก็ได้แหละ มันก็เด้งเข้าตัวเลย แต่ตอนนั้นมันนานไป รอ ตอนนี้ หนึ่งกล่องก็จะได้อยู่ประมาณ เอ่อ เดี๋ยวรอนับดูนะครับ ชุดแรก ชุดแรกสองหมื่นฮะ ทำไมได้น้อยจัง สงสัยเลือดมันน้อย อ่า ชุดที่สอง ชุดที่สองห้าหมื่น เจ็ดหมื่น เป็นเก้าหมื่นนะครับ สำหรับชุดที่สาม แสน ก็ประมาณกล่องละสองแสนนะครับ สำหรับเลือด สิบเอ็ดทีนะครับ มาดูสามสิบทีกัน มาดูสามสิบทีกันนะครับ ชุดแรกจะได้เท่าไหร่ มาชุดแรก ชุดแรกอยู่ที่สองแสนนะครับ สองแสนสองหมื่น ชุดที่สองอยู่ที่หกแสนนะครับ เก้าแสนละ เก้าแสนละ เออ เอามาดู มาดูชุดสุดท้ายนะครับ จะได้เท่าไหร่ สามแสน ล้านสองนะครับ ต่อกล่องสามสิบทีนะครับ เลือดกล่องสามสิบที จะได้อยู่ล้านสองนะครับ ต่อกล่องนะครับ กล่องหนึ่งก็จะใช้เวลาอยู่ประมาณสามนาที นะครับ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด sub <laughs> ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ด้วยนะครับ แล้วถ้าใครอยากได้เจ็ดสิบทีพวกนี้นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ โอเค แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย